ความจริงสุดโหด เหตุผลที่รัฐบาลกัมพูชาไม่รับศพทหารกลับ เพราะไม่อยากจ่ายเงินชดเชยมหาศาล คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันชาวบ้านบริเวณชายแดนไทยกัมพูชายังคงต้องทนกับเสียงหมาหอนทุกค่ำคืน และต้องทนกลิ่นเน่าที่ลอยมาตามลม ซึ่งมีกลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน สิ่งที่น่าสงสารที่สุดคงหนีไม่พ้นชาวบ้านและทหารแนวหน้าที่ต้องเผชิญกับกลิ่นเหม็นจนแทบกินข้าวไม่ลง ไม่อาจรู้ได้เลยว่ามีเชื้อโรคอะไรลอยมาตามอากาศหรือไม่ ล่าสุดมีรายงานจากทหารไทยประจำแนวชายแดนว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีฝ่ายใดจากกัมพูชามาเก็บศพของตนเองกลับเลย ศพเริ่มส่งกลิ่นเน่ารุนแรงจนกระจายไปทั่วป่า ทหารไทยบางนายถึงกับพูดว่า ข้าวบ่แซบเลย เพราะกลิ่นลอยมาตามลมตลอดวัน ทหารแนวหน้าจึงร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนโดยขอบริจาคหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง โดยเฉพาะหน้ากากสีดำเพื่อช่วยอำพรางสายตา หากใครประสงค์จะช่วยเหลือสามารถส่งของไปยังที่อยู่ที่ปรากฏในภาพด้านล่าง ถือเป็นภาระที่หนักหน่วงสำหรับทหารที่แนวหน้าอย่างแท้จริง การเสียชีวิตคาสนามรบควรเป็นสิ่งที่ได้รับเกียรติสูงสุดแต่ดูเหมือนว่าในกัมพูชาจะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะร่างของทหารกัมพูชานับไม่ถ้วนถูกปล่อยให้เน่าเปื่อยอยู่ในป่า ไม่มีการเก็บกลับไปทำพิธีแต่อย่างใด ในคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ผ่าน Facebook เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏภาพร่างของทหารกัมพูชาที่ขึ้นอืดบริเวณบังเกอร์อย่างชัดเจน เป็นภาพที่หดหู่ใจยิ่งนัก บางเสียงในคลิปถึงกับพูดว่าหมาหอน ผีเขมรเอ๋ย ตายบ่มีไผมาเฮ็ดพิธีให้ คำถามคือทำไมรัฐบาลกัมพูชาจึงไม่เก็บศพกลับไปให้ครอบครัวทำพิธี คำตอบที่เป็นไปได้คือเรื่องของเงินเยียวยา ซึ่งรัฐบาลเคยประกาศไว้ว่า จะจ่ายให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต แต่เมื่อมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก หากต้องจ่ายทุกกรณีก็คงส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ รัฐบาลกัมพูชาเคยประกาศว่าจะจ่ายเงินชดเชยกว่า ยี่สิบ ล้านเรียว หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทต่อรายสำหรับผู้เสียชีวิตและ สิบ ล้านเรียว หรือประมาณ แปดหมื่น บาทสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาระบุเพียงว่ามีทหารเสียชีวิตแค่ ห้า นายจึงจ่ายแค่ ห้า รายเท่านั้น ส่วนคนที่ติดต่อไม่ได้ไม่ได้ระบุจำนวน และหากไม่มีร่างก็ไม่มีหลักฐานว่าผู้นั้นเสียชีวิตจริง รัฐบาลจึงไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินชดเชยแม้แต่บาทเดียว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ศพทหารกัมพูชาถูกปล่อยให้เน่าคาป่า โดยล่าสุดพลตรีหวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ดรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยผ่านรายการว่า ปัจจุบันชาวด้านฝั่งกัมพูชาหลายคนกำลังตามหาญาติที่หายไปจากแนวรบ หลายครอบครัวไม่รู้ว่าสามีพี่ชายหรือลูกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะไม่มีข่าวสาร ไม่มีศพกลับบ้าน ขณะเดียวกันชาวด้านแนวชายแดนฝั่งกัมพูชาก็เริ่มบ่นว่าได้กลิ่นเน่าลอยมาจากในป่า และตามรายงานของสื่อ Daily News รายงานว่า มีศพทหารกัมพูชากระจัดกระจายตามแนวชายแดน แต่ไม่มีฝ่ายใดจากกัมพูชามาเก็บศพ ทหารไทยพยายามช่วยจัดการแต่ก็ถูกปฏิเสธการรับคืน โดยอ้างว่าไม่ใช่ทหารของกัมพูชา พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและดูเหมือนจะเป็นนโยบายที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ หลายฝ่ายจึงเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า รัฐบาลกัมพูชาอาจไม่ยอมรับความสูญเสีย เพราะถ้ายอมรับก็ต้องจัดพิธีศพและต้องจ่ายเงินเยียวยา ซึ่งไปสอดคล้องกับแนวทางของประเทศรัสเซียที่เคยใช้วิธีแบบเดียวกัน ในบทวิเคราะห์ของคุณปลายพันแสงได้ชี้ให้เห็นว่า รัสเซียเองก็เคยใช้วิธีทิ้งศพทหารไว้ เพื่อไม่ให้ต้องจ่ายเงินเยียวยา โดยในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ รัสเซียต้องจ่ายเงินเยียวยารวมกันแล้วกว่า สองจุดเจ็ดห้า ถึง สาม ล้านล้านรูเบิล หรือคิดเป็น หนึ่งจุดหก ถึง หกเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทำให้ทางการเลือกที่จะไม่รับศพทหารกลับ โดยอ้างว่าหายตัวไป แทนที่จะบอกว่าเสียชีวิต ในกัมพูชาพลเอกฮุนมาเน็ตเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อ Cambodian Diary เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ว่าสำหรับทหารที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่กำปงสปือ รัฐบาลจะจ่ายเงินชดเชยกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อราย ซึ่งเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ต่อหัวของกัมพูชาที่อยู่ประมาณ หกหมื่น บาทต่อปี ถือเป็นจำนวนที่สูงมาก คิดเป็นรายได้เฉลี่ยกว่า สิบสอง ปี ดังนั้นแรงจูงใจที่รัฐบาลกัมพูชาไม่รับศพทหารกลับอาจไม่ใช่แค่ไม่อยากจ่ายเงิน แต่รวมถึงการไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ เพราะอาจกระทบต่อภาพลักษณ์ของผู้นำใหม่อย่างฮุนเซน และที่เลวร้ายที่สุดคือการเดินเกมตามเทรนด์สงครามสมัยใหม่ ที่ไม่มีศพเท่ากับไม่มีปัญหา ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากคำสั่งของผู้นำเพียงไม่กี่คน แต่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของทหารจำนวนมาก ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางชนะ ไม่มีแผน ไม่มีอาวุธ พร้อมจะส่งลูกหลานประชาชนเข้าสู่สมรภูมิ โดยไม่คิดรับผิดชอบแม้แต่ศพ สุดท้ายทหารกัมพูชาจำนวนมากก็เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งฟรี ขณะที่ผู้นำยังลอยตัว ไม่รับผิดชอบ ไม่ให้เกียรติลูกหลานของประชาชนเลยแม้แต่น้อย